ค่ะท่านอาจารย์ธีรศักดิ์นะคะ
สวัสดีครับ ครับ
โอ้โห
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวงครับ
อาจารย์ โอ้วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการมาพูดคุยเองเลยนะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยนะคะอาจารย์ขาเห็นบอกว่ามีทั้งโซลาร์เซลล์
ใช่ครับ
แล้วก็มีทั้งในส่วนของพืชผักที่เป็นสมุนไพรด้วย
ใช่ครับเป็นการเป็นหลักสูตรเชื่อมโยงพอดีที่ลงตัวนะครับระหว่างองค์กรต่างๆแล้วก็บัวหลวงก่อการครูด้วยครับ
โอ้โหนี่มัน อ๋อ โอ้โห ค่ะค่ะคือมีทั้งในส่วนของนวัตกรรม
ครับผม
แล้วก็ไม่ลืมรากเหง้าการเป็นเกษตรกรของเราด้วยใช่ไหมคะอย่างในส่วนของโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะ
ใช่ ครับ
เราสอนนักเรียนทำเหรอคะอาจารย์คะ
สอนนักเรียนครับสอนนักเรียนครับเพื่อที่จะบริการกับชุมชนด้วยนะครับแล้วก็เราก็
โอ้
connect กับองค์กรทางการศึกษาแล้วก็ร่วมกับสถาบันมหาลัย มหาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับแล้วก็กสจรวมถึงการอาชีพที่ส่งบุคลากรมาช่วยสอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
ครับ
นั่นหมายความว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถทำแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ได้ครับ
โอ้โห มันทันสมัยมากเลยนะคะอาจารย์
ก็เป็นเพียงเริ่มต้นนะครับที่เขา
อ่า
ได้มีความรู้ได้เรียนรู้โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาคอยแนะนำครับผม
ค่ะ ก็ด้วยวัยของน้องอาจจะไม่ถึงกับลุกขึ้นมาสร้างเอง แต่อย่างน้อยเป็นการจุดประกาย
ครับ ใช่
เรียนรู้คุ้นเคย เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยเราก็คงจะต้องไปสู่การใช่ไหมคะโอ้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆ
ใช่ครับ ปรับไปตามยุคตามสมัยครับผม ครับ
คนอาจจะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากจะมีโซลาร์เซลล์ที่บ้านเหมือนกันนะ
ใช่ครับตอนนี้มีเยอะแล้วครับตอนนี้มีเยอะครับ
ค่ะ อ๋อ ก็เกิดจากน้องๆเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ในโรงเรียนเราก็มีติดตั้งไฟบางส่วนที่เป็นตอนกลางคืนที่เราใช้โซลาร์เซลล์เกือบทั้งหมดเลยครับ
ค่ะค่ะ ท่านผอคะแล้วตลอด สาม ปีที่ผ่านมาที่เราได้ร่วมกับโครงการก่อการครูเนี่ยนะคะผอได้อะไรบ้างคะที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนของเราเลย
สิ่งแรกเลยก็คือได้องค์ความรู้นะครับแล้วก็มีการ
อืม
connection โดยเฉพาะสปอนเซอร์หลักบัวหลวงก่อการครูที่มีโครงการดีๆแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้เชื่อมโยงไปยังทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแล้วก็กสจและรวมถึงสถาบันอุดมศึกษาด้วยที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนในการ
ค่ะ
ดำเนินโครงการนี้ครับผม
ในแง่ของนโยบายในแง่ของการเชื่อมโยงกับ connection ต่างๆนะคะ
ใช่
แล้วเด็กๆนะคะเด็กๆเนี่ยเวลาที่เรามีการนำนโยบายเหล่านี้มาใช้ในโรงเรียนเนี่ยเด็กๆเขามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปยังไงบ้างคะ
สิ่งที่เห็นก็คือเด็กเขาเรียนรู้อย่างมีความสุขเพราะว่ามีบุคลากรภายนอกมาสอนซึ่งตื่นตาตื่นใจแล้วเป็นวัยใกล้เคียงเขาอย่างเช่น
อ๋อ อ่า
บุคลากรที่มาจากการอาชีพก็จะเป็นคุณครูที่เจนเจนวัยรุ่นนิดหนึ่ง
โอ้คือมีประสบการณ์ตรง
มาทีละสี่ห้าคนมาเป็นทีมครับเพราะว่าท่านผู้อำนวยการก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเด็กก็จะเรียนรู้ในห้องเรียนอย่างมีความสุขแล้วก็เรามีชุดสื่อการสอนที่ได้รับการสนับสนุนจาก
อ๋อ ดีจังเลย ค่ะ อ่า
มอธรรมศาสตร์ด้วยจากโครงการบัวหลวงด้วย support ด้วย
ค่ะ เห็นบอกว่ามี
ครับ
box set อวัยวะด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงคะอาจารย์ box set อวัยวะ
มีไหมครับคุณครู บอสเซ็กอวัยวะ เอาอยู่ด้านโน้น
อ่าโอ้โห
ครับ
โรงเรียนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะมีหลายอย่างมากๆเลยนะหลากหลายเลยนะ
หลากหลายครับ เพราะว่าเราเน้น ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบ
ค่ะ
Active Learning เป็นกลยุทธ์ของโรงเรียนครับ
อ่า ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่ายืนตรงนี้กลิ่นหอมมากๆเลยด้านหลังนี่คืออะไรคะท่านผอคะ
ครับ เป็นสมุนไพรร้อนครับ เป็นการโคบสมุนไพรร้อนครับ
อ่า ก็คือสอนให้เด็กๆทำ
ครับ ใช่เด็กๆก็จะสามารถทำส่วนผสมทำอะไรได้ตามอัตราส่วนนะครับ
อุ้ย
ถ้าเปิดออกก็จะมีกลิ่นหอมเลยครับตอนนี้ เราก็จะมีห้องนวดตัวห้องอบสมุนไพรนะห้องอบสมุนไพรยังมียังยังใช้โล่งอยู่นะครับต่อไปถ้ามีสปอนเซอร์ดีๆแบบนี้ก็อาจจะ
ค่ะ อ่า เนี่ย
มีการ support ในเรื่องของห้องอบสมุนไพรที่มีในในสถานศึกษา
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเลยนะเป็นภูมิปัญญาของไทยที่ไม่มีชาติไหนเทียบได้เลยนะกับการนวดไทยเนี่ยโดยเฉพาะการนวดประคบแบบนี้นะคะอาจารย์
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเรานำก็มันมันเป็นส่วนหนึ่งของในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่เราน้อมนำมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า วันนี้มีให้ประคบสักหนึ่งอันไหมคะ
มีครับเดี๋ยวจะให้นะครับต่อไปเราจะมีจำหน่ายด้วยเดี๋ยวจะมีวิธีการใช้เราก็จะ
อ่า โอเค
จำหน่ายออนไลน์ทั่วประเทศเลยครับ
อ่ะ คุณผู้ชมที่อยู่ในหอแห่งนี้นะคะใครเดินผ่านไปผ่านมาแล้วรู้สึกเมื่อยสามารถที่จะมาลองนวดประคบที่โรงเรียนแห่งนี้ได้เลยนะคะเอาละค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองแวงอำเภอบ้านผือครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
บ้านหนองแวง โรงเรียนบ้านหนองแวง
อันนี้ขอเป็นของฝากมอบให้ก่อนนะครับ
ขอบ
ชิ้นหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะอันนี้ให้คุณผู้ชมนะคะใครไม่เมื่อยเดี๋ยวเราเอามาถูหลังนะคะหายเมื่อยแน่นอนเลยค่ะ
ใช่ครับขวดแม่ตรงไหนแล้วก็ประคบร้อนตรงนั้นเลย
อ๋อภูมิปัญญาไทยของเรานั่นเองค่ะได้เลยขอบพระคุณนะคะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ช่วยผ่อนคลายได้ครับ ครับผม ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ฝากไว้เลยนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวจัดใส่ถุงให้ครับ
ได้เลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะยังเหลือ